ให้เสียงภาษาไทยโดย Satellite X YouTube Satellite X นะครับ และนี่ก็คือการแปลจากจินตนาการของผมล้วนๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft เมื่อนานมาแล้วมีหมู่บ้านที่อยู่อย่างเรียบง่ายและสงบสุข
เออตรงนี้อ่านว่ายังไง
บางคนกำลังสานต่อความฝัน และบางคนกำลังหลับฝันหวาน ในหมู่บ้านที่อยู่แบบสงบสุข ทุกคนกำลังรื่นรม เรากำลังเล่นกันอยู่นะคะ แต่แล้วก็มีอันตรายเข้ามาจากโลกอื่น เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวไหนขวางทางออกมาให้หมดเลย หรือว่าจะเรียกโลกนี้ว่าเป็นโลกอีกใบที่เรียกว่า Enter ก็ได้ พวกเขากำลังวิ่งหนี ที่ฉันหนีก่อนนะ ท่านอัศวินมาช่วยหน่อยตรงนี้มีปีศาจบุกมา นี่เขากำลังมาแล้ว ดูนั่นสิ พวกซอมบี้วิ่งเต็มเลย ไอตัวไหนที่มันเอิด รอก่อนโลกที่แสนสงบสุข และแล้ว โลกใบนี้ก็กลับมาสงบสุขแบบเดิม นี่ข้ามาแล้ว ด้วยฝีมือของอัศวินในตำนานไหนมันมีอีกไหม มันยังเหลืออีก พวกเราจะจัดการมันให้หมด ไม่ว่าจะเป็นบอส หรือผู้ที่ก่อเรื่องไม่ดี พบกับ Minecraft ได้ที่ Xbox ในปี 2023